สวัสดีครับ ผมแอดมินเฟรนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ ก็เป็นเพจที่จะพาเพื่อนๆนะครับไปสัมผัสประสบการณ์ดูบอลถึงขอบสนามที่ประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งเราก็มีการออกทริปไปดูบอลเนี่ยปีนี้นะครับไป ห้า ทริปเรียบร้อยแล้วนะครับ และทริปล่าสุดนะครับก็จะเป็นไปดู Liverpool กับแมนซิตี้นะครับแล้วก็ Liverpool กับ Westham นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสนาม Anfield นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็จะมีแฟนบอลนะครับชาวไทยนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นคือทริปไปดูบอลของเรานั่นเองนะครับอยู่ในสนามเลยนะครับคราวนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมารวบรวมนะครับเก็บตกประเด็นนะครับที่เราได้ไปเห็นกันในสนามนะครับคือผมเนี่ยรอบนี้ผมไม่ได้ไปนะครับก็มีโปรแกรมจะไปปีหน้านะครับอาจจะไปแดงเดือดนะแต่ว่าอันนี้ก็จะมีทางทีมงานของเราแล้วก็จะมีพี่ๆเพื่อนๆที่ไปทริปกับเราเนี่ยอยู่ในสนามด้วยนะครับเขาเก็บตกอะไรมาให้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับประเด็นแรกนะครับหลังจากที่มีการส่งรายชื่อตัวผู้เล่นออกมานะครับจะเห็นว่าแผนของทาง Liverpool เนี่ยนะครับบางสื่อจะมองว่าเป็น สี่ สี่ สอง นะครับบางสื่อจะมองเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรืออาจจะดูเป็น สี่ สาม สาม ก็ได้นะครับแต่ว่าพอไปเล่นในสนามจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าแผนการเล่นเนี่ยมันค่อนข้างยืดหยุ่นบางจังหวะนะครับในเกมรุกเนี่ยนะครับจะหุบเอาซาร่าขึ้นไปยืนคู่หน้ากับดาวิน Nunez นะครับแล้วก็จะมีปีกนะครับที่ขึ้นมานะครับนั่นก็คือเฟอร์มิโนเป็นหน้าต่ำแล้วก็สองฟากเนี่ยนะครับก็จะเป็นทางเฟบิโอคาวาโยนะครับหรือบางทีก็เอาทาง Nunez เนี่ยนะครับฉีกไปเล่นด้านข้างก็มีเหมือนกันนะครับหรือในจังหวะเกมรับเนี่ยจะเห็นจะเห็นได้ว่าทางฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับจะมีฟาบิโอคาวาโยนะครับคอยลงไปช่วยเกมรับนะครับช่วยทางคอสตาซิมิกาสนะครับแต่ทางด้านขวามือนะครับฝั่งขวาเนี่ยนะครับที่เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจะเห็นทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับโอ้โหวิ่งเรียกแบบว่าลืมแก่เลยฮะนะครับกัปตันทีมนะครับของทาง Liverpool เนี่ยวิ่งแบบไปทั่วสนามเลยนะครับวิ่งทั้ง pressing กดดันนะครับแถมยังขึ้นไปทำเกมเองด้วยนะครับมีการเปิดบอลจากทางด้านข้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าแผนการเล่นเนี่ยค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับจะไม่ได้แบบว่า fix ตายตัวนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องใหม่ที่ Liverpool เนี่ยครับมีการปรับแก้ไขหลังจากที่ช่วงฤดูกาลนะครับฟอร์มตกนะครับสิบนัดเก็บได้สิบแต้มนะนัดที่สิบเอ็ดชนะนัดที่สิบสองชนะนะครับอย่างนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสกลับมาลุ้น top four ได้ยาวๆนะครับประเด็นที่สองนะครับที่ทางเราเห็นเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าทางเด็กๆของทาง Liverpool เนี่ยนัดล่าสุดวิ่งเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Nunez คาวาโยเอเลียตนะครับเทรนต์นะครับคอสตาซิมิกาสหรือไปแต่ทางเฮเดอร์สันเนี่ยก็จะวิ่งเยอะมากๆเลยวิ่งในที่นี้คืออะไรครับวิ่งทั้งทางเกมเกมรับเกมลุกแล้วก็ pressing จะเห็นได้ว่า pressing ของทาง Liverpool เนี่ยจะค่อนข้างได้ผลดีกว่าทาง Westham ไม่ใช่ Westham ไม่ pressing นะครับ Westham เนี่ย pressing ถึงหน้ากรอบเขตโทษของ Liverpool เลยแต่ว่าเอา Liverpool ไม่อยู่ส่วนใหญ่เนี่ย Liverpool จะหลุดขึ้นไปทำเกมได้แล้วอาศัยเกมโต้กลับได้ค่อนข้างไวในขณะที่ทาง Liverpool เองเนี่ยเวลาขึ้นไป pressing ถึงแดนบนของทาง Westham เนี่ยจะเห็นได้ว่า เอาไปแต่ละรอบเนี่ยเอาอยู่เลยนะครับคือกดดันจน Westham ไม่สามารถที่จะเปิดบอลสวยๆได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ได้เห็นความแตกต่างนะครับในแมตช์เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสามนะครับ ตัวผู้เล่นของทาง Liverpool เนี่ยนะครับก็ไม่ได้สมบูรณ์แต่จะเห็นได้ว่าเหมือนทางคล็อปเนี่ยเขาติวมาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเฉพาะดาร์วิน Nunez เล่นดีมากๆนะครับมีทั้งจังหวะขึ้นไปทำเกมเองนะครับเลี้ยงบอลเองนะครับวิ่งไปเอาบอลและได้หนึ่งประตูนะครับถึงแม้ว่าโอกาสจะเยอะแต่มีประตูเกิดขึ้นเนี่ยนะครับถือได้ว่านัดนี้เนี่ย Nunez เริ่มปรับตัวเริ่มเข้าใจสไตล์ฟุตบอลอังกฤษไม่ค่อยห่วงบอลแถมหาตำแหน่งเก่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นฮีโร่ซัดประตูชัยด้วยนะครับ อีกคนหนึ่งที่พูดถึงไม่ได้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นคืออลิซงเบเกอร์นะครับหลังจากที่แมตช์ที่แล้วทำแอสซิสต์นะครับหนึ่งแอสซิสต์เปิดบอลให้ซาร่าเข้าบิงประตูนะครับชนะแมนซิตี้แมตช์นี้โอ้โหนะครับเอ็นเห็นครับเซฟหนึ่งจุดโทษนะครับให้ Liverpool ได้สามแต้มในบ้านนะครับซึ่ง
โบเว่นใช่ไหมคะคนนี้ โบเว่นยิงใช่ไหม โอ้ย save หน่อยพี่ save หน่อยพี่ พุ่งให้ถูกพุ่งให้ถูก เออ
อาจจะมีประเด็นเล็กน้อยนะจะเห็นว่าทางฟันไดใช่ไหมอ่าก่อนที่ทางผู้ตัดสินเนี่ยจะ ตัดสินใจเป็นจุดโทษนะครับหลังจากที่ไปดู วี อาร์ เนี่ยมีมีการไปเหยียบนะครับเหยียบตรงจุดยิงจุดโทษซึ่งลูกนั้นน่ะนะครับหลายคนก็จะมองว่าเอ๊ะแบบนี้มันไม่แฟร์หรือเปล่าหลายคนก็จะมองว่าอ้าวก็ตอนนั้นน่ะ ทางเจอราร์ดโบเว่นนะครับหรือแม้แต่ทางผู้ตัดสินนะครับก็เดินไปดูเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ได้มีการบอกว่าอะไรนะครับว่าต้องมีการปรับแก้ไขหรือว่ามีการเรียกฟันไดมาทำโทษไม่ใช่ก็คือเขาโอเคแล้วก็จุดตรงนั้นนะครับก็เลยกลายเป็นอาริซงที่เซฟลูกจุดโทษได้นะครับแต่ฟันไดก็ยังมีเอี่ยวนิดหน่อยเนาะนะครับ ประเด็นที่ห้านะครับประเด็นสุดท้ายที่ทางเราเห็นนะครับ Westham เล่นดีนะครับระบบการเล่นที่วางมาเนี่ยโอเคเลยใช้ได้เลยดีมากๆนะครับดีแคสไลท์ก็เล่นดีนะครับตัดเกมเจอราร์ดโบเว่นก็ทำเกมได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังเนี่ยอารอนเครสเวลนะครับมีการตัดเกมแล้วขึ้นเกมทางข้างกราบซ้ายนะครับแล้วก็ทางมิเกลอันโตนิโอนะครับที่เปลี่ยนลงมาเนี่ยก็ทำเกมได้ค่อนข้างดีนะครับมีการลำเลียงบอลขึ้นไปเองนะครับใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์นะครับเบียดแดนกลางของทาง Liverpool เนี่ยแล้วก็ขึ้นไปหาจังหวะทำประตูแต่สุดท้ายแล้วไม่เกิดประตูนะครับนั่นก็คือความเด็ดขาดเนี่ยยังสู้ไม่ได้นะครับเป็นรองแค่นี้เองนะครับนัดหน้าเนี่ยเอาใหม่กันละกันนะครับสำหรับเพจไปดูบอลของเรานะครับก็ปิดทริปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทริปดูบอล Liverpool สองแมตช์นะครับแมนซิตี้และ Westham นะครับก็ทางทีมงานเนี่ยนะครับแล้วก็ทางเพื่อนๆพี่ๆที่ไปทริปกับเราเนี่ยก็เดินทางกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดินทางกลับมาเรียบร้อยณวันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเตรียมขึ้นเครื่องบินนะฮะแล้วก็จะบินกลับเมืองไทยนะครับแล้วก็จะกลับมาเจอกันที่เมืองไทยนะครับแล้วก็จะมีคลิปเล่าประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับสามารถติดตามได้ในช่อง YouTube TikTok นะครับแล้วก็เพจ Facebook ของไปดูบอลได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับท่านไหน ที่สนใจนะครับอยากจะไปทริปกับเรานะครับไปทัวร์ดูบอลกับเราเนี่ยตอนนี้นะครับแน่ๆแล้วที่เราจะไปแน่ๆเลยนะครับคือทัวร์ดูแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับจัดให้สำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไปเอาคืนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหงส์ทำได้ผีก็ต้องทำได้ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับสองแมตช์นะครับซึ่งทางไปดูบอลเนี่ยร่วมกับทางดูบอลกับแนทนะครับอ่ะ collab กันนะฮะก็ช่วยกันโปรโมทแล้วก็จะเดินทางนะครับวันที่สิบสอง มกราคมถึง สิบเก้า มกราคมนะครับนอกจากนั้นพาเพื่อนๆไปดูบอลถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยทีเดียวนะครับดูสองแมตช์นะครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับแล้วก็แมตช์เสริมอีกหนึ่งคู่นะครับเดี๋ยวต้องไปดูว่าในวันนั้นนะมีคู่ไหนให้ดูบ้างนะครับเพราะจะเป็นช่วงหลังฟุตบอลโลกพอดีนะครับนอกจากนั้นใครสนใจแดงเดือดตอนนี้แดงเดือดเนี่ยเรามีเพื่อนๆร่วมทริปแล้วสิบห้านะครับสิบห้าท่านพร้อมจะออกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะไปก่อน สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นเนี่ยราคาจะปรับขึ้นจากตั๋วเครื่องบินแล้วราคาตั๋วที่แพงขึ้นด้วยนะครับเดินทางเดินทางนะครับ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนานะครับ ใครที่เป็นแฟนอาร์เซนอลเรามีทริปลอนดอนนะครับให้เตรียมตัวเลยนะครับช่วงสงกรานต์นะครับนอกจากนั้นอาจจะเป็นทริปท้ายฤดูกาลอีกนะครับเดี๋ยวรอประกาศแล้วก็รอทางผมเองนะครับทีมงานเนี่ยนะครับมาแจ้งกันแล้วกันใครที่สนใจจะไปทริปกับเราเนาะนะครับอันนี้สามารถที่จะจองได้เลยนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมแอดมินเฟรนจากเพจไปดูบอลนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับยังไงฝากช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดถูกใจกด Follow ทั้งสามที่เลยนะครับผมก็จะมีคลิปจากในสนามนะครับคลิปสดๆนะครับเวลาที่เราไปกันเนาะหรือก็หรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของวิเคราะห์วิจารณ์เล็กๆน้อยๆนะครับออกตัวนิดนึงผมไม่ใช่นักวิเคราะห์ไม่ใช่นักข่าวไม่ใช่คอลัมนิสต์นะผมก็เป็นคนที่ชอบดูฟุตบอลเหมือนกับทุกท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะพูดในมุมที่เราเห็นได้เล็กๆน้อยๆที่เราติดตามหรือเราทีมงานของเราเนี่ยไปดูในสนามนะครับให้ฟังกันนะครับอ่ะยังไงวันนี้เนี่ยลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ